หนังสัปเหร่อกว่า เจ็ด รางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง ครับ นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับวงการหนังไทยคุณภาพนะครับสำหรับหนังสัปเหร่อเนี่ยนะฮะก็ได้มีการกวาดทั้งหมด เจ็ด รางวัล ในการประกาศรางวัลสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบสอง ครับ โดยรางวัลแรกนะครับก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมคือคุณต้องเต นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลภาพยนตร์ไทยรายได้สูงสุดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพลงนำภาพยนตร์ยอดเยี่ยมคือเพลงยื้อครับ และก็รางวัลภาพยนตร์ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยยอดเยี่ยมครับ โดยหนังสัปเหร่อนะครับเป็นหนังตลก ดราม่าสยองขวัญ เป็นการนำเอาความเชื่อเกี่ยวกับวิถีชีวิตของอาชีพสัปเหร่อและพิธีกรรมเกี่ยวกับคนตายนะครับมาถ่ายทอดมาเล่าเรื่องราวทำให้มันสนุกแล้วก็ให้แง่คิดต่างๆในสังคมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากครับ สามารถกวาดรายได้มากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งเรื่องของวงการภาพยนตร์ไทยเลยครับ